แล้วก็ตรงบันไดเกิดยังเกิดยัง
ไหนไม่มี ยัง
โอ้แต่ลุงนี่แม่งดีนะ
ลุงนี่คือ
จริงสงสารแม่บิง
โอ้โหอู้จัดเลย
อย่าพดือดามพดาดามเท่าไร
คือไม่ต้องพยายามร้องก็ได้
ทุกอย่างนั้นคือความ
ไม่ต้องพยายามจะร้องก็ได้
สุดท้ายเธอมองไม่เห็นเธอกับบ้านบอกว่าดามาดาดา น่าจะไม่ได้น้ำเท่าไร ทุกน้ำมันคือความฝัน ได้จะได้นอนไม่เห็นกัน นั่นทำอุปกรณ์ไม่ดีนอนนะครับจ้า เยอะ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  นั่นทำอุปกรณ์ไม่ดีนอนนะครับจ้า นั่นทำอุปกรณ์ไม่ดีนอนนะครับจ้าโอ้ยโอ้ยไฟสู้วิ่งวิ่งวิ่งเร็วไหมวิ่งเร็วหรือเปล่าวิ่งเร็วไหมตึ๊ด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 วิ่งเร็ววิ่งเร็วมากมากไม่ไหวแล้ววิ่งเร็วไม่ไหวโห สุดยอดเอ้ยสุดยอดมากโหโหโอ้ไม่รอดโอ้ไม่รอดเกินไปหรือเปล่า เมื่อกี้วิ่งอย่างเร็วเลย ที่ฉันเป็นการเก็บไว้ เพลงเศร้าเนาะต่อไปนี้ มันทำให้ฉันนั้นคอยผ่านโทษ ไม่ได้มอนไม่จนนะไม่ถอยมาเจอ เดียวเดเพอ
โยโบเซโอ โยโบเซโอ ไอซอยก็มาขายยาอยู่แล้วก็ร้องเพ้ลง
Baby ฉันนี ได้เลย
เพลงวิทยุ
ฉันได้ดมเจ็บ โคตรแก่เลยวิทยุ
ลุงแหลมแทงเพราะว่าไอซอสร้องเพลงใส่ลุงแหลม
เจอมันนานเสียนาน
แล้วลุงแหลมเขาก็เลยแบบ
ไม่อยากให้รู้
บอกว่าเรา
ฉัน
เนี่ยตอนนี้ก็ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่อยากทำให้น้ำนาน เพียงหน้าเธอนั้น ชุดยานบานฉันว่าจนพูดความจริง
คือพี่แหลมอ่ะพี่นี่ก็เลยบอกว่าพี่แหลมทำอย่างนี้ พี่แหลมทำอย่างนี้นะเดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปไปให้หลานพี่ดูได้ว่าพี่เป็นฆาตกร ว่าซะ ลุงก็บอกว่า
อุ้ยแต่ในตัวหนูมีกัน
จะเป็นหลานอีกคน
อ๋อสวัสดีครับผมชื่อ อะไรเอ่ย
สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีค่ะพ่อหนุ่ม
เฮ้ย สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับคุณจรวด
โอเคมีรถแล้ว
ดังกับวินาทีเธอลืมกันได้จริงๆเริ่มเล่นมาเป็นปีเราจะร้องให้จบเพลงจะดูว่าคุณจรวดจะจับได้หรือเปล่าแต่ช่วยซ่อมรถได้ไหม นอนวันนี้แล้วฉันยังลืมไม่ได้สักทีเพราะเกินนาทีแค่หนึ่งนาทีทำเอาน้ำตาฉันไหลบันดีคบกันมาเป็นปีแค่หนึ่งนาทีมันนานจากการที่เจ้านั้นนอนในการดึงจีนันนาอยาก
อ้า โอ้ยโอ้ย
กูโดนอีกแล้ว
จะได้เจในน้ำปากจะได้นอนในนอนในนอนบากฉันได้เธอมีข้างกายยังที่เธอมีข้างใครแต่ตอนนี้เธอมีข้างเธอเนี่ยนี่เกิดในข้างใครนี่โอ้ยสามทันไปเลยเหรอก่อนไปนะเบ้า
โอ้ย เออ
นั้นดีไม่พอหรือคนแบบเธอนั้นดีไม่พอหรือนานั้นไหนเธอ กูมียาด้วยนะกูมียาด้วย เข้าใจนาจะนานาไหนนะ
เออ เออ
ใช่ไง
คัช
ที่เขาทำได้ที่เขาทำได้เธอเข้าใจหนึ่งนาทียานดาววินาทีเธอลืมกันนายจริงๆโคตรมาเป็น
เออ
เอาวนไปวนไป เธอดันใช้แค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีเดือนดันนี้แล้วฉันยังลืมไม่ได้สักทีและหนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีทำเอาน้ำตาฉันนายเป็นปีแค่หนึ่งนาทีเราด่ากันเราด่ากันด่าให้เนื้อก็โหสำคัญเราสำคัญพอเราไม่ได้สมรสไงเรา พี่กัญชงมันใช้ได้ปะ
เออ
ให้ดมมันจะดื่มมันให้ขาด แต่เดี๋ยวสุดท้ายก็ระจากพี่มันสูบได้ไหมกัญชงอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
โอ้ยเครียด สี่ล้อแล้วพี่
เครียดดีในตัวหนูมีกัญชง
อุ้ยเหลือล้อซ้ายหน้าครับเหลือซ้ายหน้า
หนูมีกัญชงอ่ะกินได้ไหมกินได้ไหม กินได้ไหม
กินบ่ได้ โอ้ยพี่ตำรวจเกลือ
รถดับรถดับ
เกลือ
รถดับ
พี่ทำอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วกูลงไม่ได้อีกแล้วพี่ตักกูลงไม่ได้อีกแล้ว
พี่จะมาทำ
สลับเบาะสลับเบาะ
สลับไม่ได้เหรอ
พี่จะเอารถพี่มาทำแบบนี้กับรถหนูบ่ได้เด้อบาดเนี่ย
ไปหนึ่งคน
เกลือ
หนูออกได้ไหมเนี่ยลูก
ไม่ได้เลย
โดนยิงตกกัน
ใครว่าโคตรใจร้ายเลยไอ้ย้อย
เอ้าผมวันนี้ผม
ไป
ผมเลือกรถสีชมพู
หนึ่งนาที
อ่ะสักไปสัก
คุณสามารถจับ
ยันดาววินาทีเธอลืม
เฮ้ยพี่เอาจริงเหรอ
เอาไป
เออเอาไปอ่ะ
เอาไปเอาไปเอา
โอ้
เอาไปรถสักไปก็ได้
ไปเลยเอาไป
โห
เขาแย่งกันเหรอ
พี่ศักดิ์เขาอยากร้องเพลงเอ้ยเขาอยากฟังเพลง
ได้เลยโอ้แม่นกเขากูจุกจุกกูโนมานากูชุ มัน
โถโก่งคอทำเสียงหวาน อ่ะ
ฉันน่ารำคาญน้องอะไร คอยน้อง
ไม่ได้โยนมาให้ผมนะไม่ได้โยนให้ผมให้เขาเคลื่อนสอนอนทำนะโอ้ไม่มีอีกเจริญ
เอ้ยเมโลน้องไป ทำงาน
ทำงานผัดกันหลายๆคนก็ดีเหมือนกันเอาที่สบายใจเพราะที่พูดมาก็มีเหตุผล บ้านน้องอยู่ฝั่งกันโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้เก่งมาก
บ้านพี่อยู่ฝั่งคดี